ตอบไม่ตรงคำถามกับแอลลี่ทำได้เอาเลยห้าร้อยบาทถ้าพี่อะตอบตรงคำถามหนูหักครั้งละร้อยนะ
ได้
แต่ถ้าเกิดพี่อะติดตามหนูหนูให้ไปเลยคูณสองพี่กดติดตามหรือยัง
ตามแล้ว
อุ้ยอุ้ยติดตามจริงก็เอาไปก่อนห้าร้อยบาทเริ่มพี่ว่าวันนี้อากาศร้อนไหม
พี่หิวข้าว
ไปกินข้าวไหมอ่ะ
จะไปตัดผมตอนเนี้ย
ไปตัดผมตอนนี้ได้ไงพี่ถ่ายกับถ่ายถ่ายกับหนูอยู่
สีผมพี่สวยไหม
ก็สวยเลยนะพี่ไปทำที่ไหนมา
น่ารักดีนะเราอะ
โอ้ยขอบคุณค่ะพูดถูกพี่
ก็ไม่ขนาดนั้นอ้าวโดน
ไหนพี่บอกว่าพี่จะอยู่ยันคงกระพันไง
วันนี้เสื้อสวยดีนะเนี่ย
อุ้ยขอบคุณไม่ค่อยมีใครชมเรื่องเสื้อเลย
อากาศร้อน อากาศร้อน
เออพี่เป็นลูกครึ่งปะ
หิวน้ำอ่ะตอนเนี้ย ขอสักขวดหนึ่งได้ไหม
จ่ายให้หนูด้วยได้ปะล่ะ
ไปดีบ้าง
อ้าว
สองร้อยแล้วเนี่ย
พี่จะอยู่ต่อเปล่า
ตอนนี้อยากไปดูหนัง
ทำไมพี่อยากไปนู่นไปนี่เยอะจัง
อยู่กับหนูแล้วกัน
เฮ้ยคุยคนละเรื่องเดียวกันว่ะพี่ว่าวันนี้อากาศไม่ร้อนหรอ
หิวข้าว หิวข้าว
เดี๋ยวหลังจากนี้พาไปกินไหมล่ะเอ้ย
ไปทำผมดีกว่า
แล้วพี่ชื่ออะไรอ่ะ
อายุยี่สิบสามครับ
แล้วอายุเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสิบห้า
อ่ะแล้วพี่สูงเท่าไหร่
น้ำหนักหกสิบห้า
แล้วน้ำหนักเท่าไหร่
ผมสีน้ำตาล
พี่หนูเห็นผมพี่สีเหลืองนะ
นั่นไงมอนชิชิ สีเดียวกันเลยนะ อุ้ย
เหลือเหลืออีกสองร้อย
โอ้โหหกนาที
พี่ว่าพี่จะชนะหนูไหมไม่เคยมีใครชนะหนูเลยนะ
อาจจะ อาจจะ อันนี้คือนับปะเนี่ย
อันนี้พี่ตอบหนูหรือเปล่า
อ่ะก็ถือว่าตอบกันได้
เออร้อยเดียว พี่มันยังไม่ครบสิบนาทีเลยพี่ต้องอยู่กับหนูก่อนพี่จะรีบไปไหนหิวข้าวกินข้าวเหรอ
ไปช้อปปิ้งดีกว่า
ไปช้อปปิ้งดีกว่า
อุ้ย โดนอีกแล้วไหมเนี่ย
อันนี้คือพี่ตอบหรือพี่บ่นเฉยๆ
ตอบตอบ
เนี่ยแสดงว่าจบพี่แพ้ไม่พี่ติดตามหนูหนูให้
อ่ะ โอ้ยจริงปะเนี่ย
จริงแต่พี่เสียเองห้าร้อยไปไงพี่ไม่ได้พันหนึ่งกลับบ้านเอาสรุปพี่ชื่ออะไร
อ่า ชื่อเนชั่นครับ
พี่เนชั่นฝากเล่าหน่อยค่ะ
N N A T T I O N ครับผม